ชื่อพีชค่ะ อรณิชา เพ็ญวรรณค่ะ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทค่ะ จิตวิทยาเด็กวัยรุ่นและครอบครัวอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ แรงบันดาลใจในการร้องเพลงจริงๆพีชชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็คุณตาก็สอนร้องเพลงง่ายๆ ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะมันสนุกจังเลยอ่ะมันสนุกกว่าการพูดเนอะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ร้องเพลงที่บ้านเนี่ยแหละค่ะร้องในบ้านให้ทุกคนในบ้านเนี่ยมาช่วยกันนั่งดูมาช่วยกันนั่งฟัง <laughs> ค่ะแล้วก็คิดว่าการร้องเพลง ในมุมที่พีชคิดพีชไม่ได้มองว่าการร้องเพลงเป็นการแข่งขัน พีชมองว่าการร้องเพลงมันคือการสื่อสาร แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เรามีความอบอุ่น ให้กับคนที่เขาฟัง แนวเพลงที่ชอบก็แนวเพลงป๊อปค่ะเมื่อใดที่ลมพัดให้ผ่านมาหน่อยได้ไหม อยากให้คืนวันที่ดีเหล่านั้น ได้หวนมาเมื่อใดที่ลมหวนที่เธอจะกลับมาหา เฝ้ารอเวลาที่ลมแห่งรักนั้นจะพัดพา มาอีกครั้ง ช่วยเชียร์กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันนะคะ
Keep your light shining.